เฮ้ยบางทีแค่สงสัย ไหนมีใครบ้าง อ่า อุ้ย สวัสดีครับเอ่ออุ้ยมีมิมด้วยสวัสดีครับมิมเป็นพี่หรือมิมเป็นน้องนะ มิมเป็นพี่ไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับพี่มิมครับ ผมกลัวพี่มากเลยครับ <laughs> พี่เล่นดีไง อี้อยู่เห็นไหมว่าแล้วคนที่ไม่เข้าไลฟ์เนี่ยเป็นเหมือนผมเลย ผมบอกแล้วว่ามันจะมีตลอดว่าเออแบบ เออนั่งแบบเขากำลังนั่งทำอะไรอยู่ทำธุระของตัวเองอยู่ซึ่งผมก็เป็นเหมือนกันไม่เป็นไรครับ เออเขาพี่พี่เข้าใจหนูมากเลยเออหนูพิมพ์ นี่ผม ผมเรียกว่าอะไรอะ เพิ่งกลับมาจากมิลาน ไป เหนือไว้ทับไปก่อนค่ะโอเคได้ค่ะพิมพ์เอ่อ ผมไปมิลานมาไปแฟชั่นโชว์ของเซนย่าใช่ปะ แล้วผม เรียกว่าอะไรอะไป ผมไปรอบที่สองละ สนุกมากเลยครั้งนี้แต่ว่าครั้งเนี้ยเป็นเป็น รอบของ หน้าร้อนครั้งที่แล้วไปของ winter ใช่ไหมครั้งนี้ไปของ summer แล้ว ครั้งเนี้ยจะมีเวลาเยอะกว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วคือไปถึงแล้วแฟชั่นโชว์เลยแล้วแฟชั่นโชว์เสร็จแล้วก็มีเวลาแค่ครึ่งวันไปถ่ายรูปกับเอ่อทางแบรนด์แล้วก็กลับ แต่ว่าวันเนี้ยไอ้ครั้งเนี้ยมีเวลาประมาณสามวัน อะสองสองสองวันอะสองวันสองวันเต็ม อีกวันหนึงก็คือกลับเลย ก็ไปถึงหมายถึงได้มีได้มีโอกาสไป ทำอะไรวะ ผมไปถึงผมทำอะไร ทำอะไรสักอย่างแหละครับแล้วก็เอ่อมีไปถ่ายรูปแล้วก็ไปดินเนอร์ แล้วอีกวันหนึงก็คือวันโชว์แล้วก็เป็นดินเนอร์อีกแล้ว ก็จะเป็นสองวันแต่ว่าแทนที่เรามีเวลาเยอะขึ้นในการไปมิลานในครั้งนี้แต่สรุปว่าไม่ได้เดินเที่ยวเหมือนครั้งที่แล้ว เพราะว่าก็ด้วยความที่เรามีงานเยอะขึ้นเขาก็รู้แล้วเอ้ยเรามีเวลาเยอะขึ้นเขาก็รู้แล้วว่าเรามีเวลาเขาเลย ยัดงานให้เรา ล่าสุดเอ่อคุณอเลสซานโดรเนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์ของ ของเซนยา มาทักผมมาด้วยนะผมดีใจมากเลยเขาบอกว่า thank you my friend นี่ you your style is amazing ผมแบบโอ้ผมเป็นเพื่อนเขาได้ด้วยเหรอผมอายุแค่ยี่สิบเองนะอันนี้ผมผมคิดอยู่ในใจนะแต่ผมยังไม่ได้ตอบครับผมก็ตอบไปว่า thank you so much as well really love your design แล้วเขาบอก you are the best แบบผมบอกโอ้ thank you so much มันปลื้มปริ่มซะเหลือเกิน ว้าวอินดี้ฮัลโหล bro นี่ให้ดูให้ดูที่คาดผม เป็นเจมีไนน์นะจ๊ะ บอกเลย Can you speak in English, please? What do you want me to talk about? Uh, oh, how are you? I'm fine, thank you. And you? อ๋อ ล่าสุด เอ่อ ผมไปรายการของพี่วูดดี้มาครับ เราเป็น Woody Talk ใช่ไหม ก็คุยกันเรื่องมีของ L'Oreal อะไรพวกเนี้ยครับ ก็คุณค่าที่คุณคู่ควร แล้วก็จะมีพูดถึงประเด็นหนึ่งที่ผมว่าทุกคนไม่น่าจะเคยรู้มาจากไหนนะ คือ เอ่อ ไปดูในไปดูในเอ่อรายการได้นะครับ ตอนนี้ลงแล้ว น่าอยู่ในช่องของพี่วูดดี้ครับ เอ่อ ผมพูดไปว่า ผมอะเป็นเด็กหลอดแก้ว แล้วผมเซอร์ไพรส์มากว่าทุกคนไม่รู้กัน เพราะว่า ผมก็คิดว่าผมก็น่าจะเคยบอกนะ ผมไม่เคยบอกอ่ะผมเป็นเด็กหลอดแก้วนะทุกคน รู้ปะไม่เคยบอกครับอ๋อเหรอ ผมอะเป็นเด็กหลอดแก้ว พ่อแม่ผมมันมีลูกยาก เขาอะอยากมีผมมาตั้งนานแล้ว คือเขาอะแต่งงานกันตั้งแต่ตอนเรียนจบเลยแล้วแต่งงานเลย แต่ว่าสรุปว่ามีผมตอนประมาณเกือบสิบปีอะหลังจากแต่งงานอะเพราะว่ามียากแล้วผมเป็นเด็กหลอดแก้วใช่ไหมตอนนั้นอะหลอดแก้วอะมันไม่ได้พัฒนาถึงตอนเนี้ยแล้วเอ่อแม่พ่อแม่ผมไปทำหลอดแก้วครั้งหนึ่งใช่ไหมครั้งแรกเอ่อสรุปว่าผิดหวัง แม่ผม แม่ผมก็เลยแบบ โอ้ เจ็บปวดหัวใจ เพราะว่าอ่ะก็ก็เข้าใจได้ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นความหวังของชีวิตชีวิตหนึ่งที่เอออาจจะเกิดขึ้นมาแต่สรุปไม่ได้เกิด ก็เลยเขาก็เลยตรอมใจไปอีกสองปี แล้วไข่ผมก็เลยอยู่ในอยู่ในนั้นนะประมาณสองปี เออ ไม่ใช่ไข่ผม <laughs> หมายถึงตัวผมอะ <laughs> อยู่ในนั้นอยู่ในอยู่ในตู้แช่อะประมาณสองปี แล้วเขาถึงค่อยมาทำต่อ แล้วผมอะก็ติดออกมา ตอนแรกจริงๆอะแม่ผมอะอยากมีมีลูกสองคน ผมเป็นคนแรกใช่ไหมเขาอยากมีน้อง แต่สรุปว่าคือแม่ผมอะแพ้ท้องหนักมาก คือผมอะ แสบตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้ว เพราะว่าผมอะ คือเรียกว่าอะไรอะ ด้วยความเป็นเด็กหลอกแก้วหรืออะไรสักอย่างแหละไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแม่ผมอะ แบบทรมานมากๆแพ้ท้องมากๆตอนที่มีผมอะแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลอะ บ่อยมากๆแอดมิทที่โรงพยาบาลบ่อยมากๆแบบอ้วกเป็นอ้วกตลอดเวลามนท้องเจ็บท้องอะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยเข็ดละไม่อยากไม่อยากมีอีกละผมก็เลย มีแค่คนเดียวเท่านั้น แต่จริงๆถ้ามีน้องอะก็น่าจะดีนะ เพราะว่า จะได้ไม่เหงาไงตอนเด็กๆผมเหงามากเลย เต็มเรียกชื่อพี่อินทนนท์หน่อย สวัสดีครับพี่อินทนนท์ครับ นั่นแหละ แต่ถ้ามีน้องอะก็ดีนะนี่ก็มีน้องน้องอาอาย โอ้ พี่ต้อง นี่ตอนนี้ยังอยู่มิลานอยู่ปะเนี่ย คิดถึงนะจ๊ะ เจ้าหญิงสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ โอ้นี่ไงมิมมิม มิมกลับมาแล้ว มิมอายุเท่าไหร่นะ เป็นพี่หรือเป็นน้องอะ ไม่น่าเป็นน้องหรอกปะ เป็น เป็นพี่หรือเป็นน้องอะเป็นเป็นพี่แหละเนาะ ใช่เออ แค่แค่อยากจะบอกว่า เล่นดีมากครับ ธี่หยด เล่นจนผมกลัวเลย แต่พี่ก็คงไม่น่ากลัวหรอกเนาะ มาอยู่สิคะเหงาสุดๆก็เออพอดี บอกพี่เอิญให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ <laughs> อยากอยู่เหมือนกันแต่มีงานทำจ้า โอ้พี่ดาวสวัสดีครับ I don't know ทำไมวันนี้ดูสวยๆอ้าว ทำไมอะ เท่ตายโถ นึกว่า โอเคทรงผมไม่ได้ละ เหน็บไว้นั่นแหละดีละ ชึบ นี่ต้องมีปอยหวาน อะชาแวบแป๊บนี่ไงล่ะ ฟึบ โอเค ไม่โอเคเท่าไหร่ ปอยหวานหนึ่ง ฟึบ นี่ล่ะ หรือหน้าเธอหวานขึ้น ทำไมกลับมา จากมิลานแล้วมันหวานเลยเหรอ นี่ไงคุณหนิงกิรติแม่ผมมาแล้ว คุณแม่ครับ มาม่าจ๋า นี่ เพิ่งเล่าเรื่องเอ่อหนูเป็นหลอดแก้วไป เอ้ยหนูเป็นเด็กหลอดแก้วไป นี่ล่ะ พี่มิมมาแล้วเขาบอกว่า ต้อง ขอบคุณครับต้องดูภาคสองแล้วนะสิบตุลานี้เป็นไงล่ะธี่หยด ภาคสองสิบตุลานี้ฝากไปดูด้วยนะครับ ฝากฝากซีรีส์แฟนเอ้ยไม่ใช่แฟนผมจะบ้าเหรอฝากซีรีส์เอ่ออะไรนะ <laughs> เรื่องอะไรนะเขียนรักด้วยยางลบด้วยนะครับ วันศุกร์ทุกวันศุกร์นะครับตอนนี้ออนอยู่นะ แต่ว่าธี่หยดน่ากลัวมากค่ะน่าจะสนุก ปรากฏการณ์สุด ใครสอนติดกิฟทำเก่งซะด้วย จะใครล่ะก็พี่เลคูไง My father <laughs> ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ อยาก ฟังเพลงอะไรครับ เพลงใหม่ผมอะ ที่ปล่อยไปอะเป็นเพลง musical เพลงแรก ที่ผม ไม่เคยร้องมาก่อน อันนี้คือครั้งแรกที่ผมมาร้องเพลง musical ซึ่งร้องในเสียงตัวเองไม่ได้ด้วยต้องร้องในเสียงของ ของกองทัพด้วย ซึ่งมันก็จะแบบ โทนต่ำๆหน่อยใช่ปะ ชื่อ <laughs> ชื่อเพลงว่าอะไรนะ <laughs> แป๊บนึงนะ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Record <coughs> เฮมเฮม ไม่เป็นชั้น <coughs> ไม่เป็นชั้นหรือไม่เป็นชั้น นี่นี่ฝากไปฟังกันด้วยนะ สวัสดีครับพี่ก้อง คนเอ่อ เธอเป็นลูกศิษย์ที่ดีฉันสอนอะไรไปเธอก็เอาไปหมดทุกคำพูด คำจาตลกนะ คำพูดคำจาตลกนะ อ๋อขอบคุณนะพี่ต้อง
วันทุกวันมีความหมาย คนที่ตอบ สรรพสิ่งใดๆต่อไป ว่าสุดท้าย ที่สมบูรณ์และสวยงาม ฉันเป็นมังกรฉันไร้ซึ่งคำคล้อง หากว่าฉันเป็นทำนองฉันไร้เรียกขัดขาน หากฉันเชื่อว่าเป็นอีกที่เดียวฉันงดงามฉันเปรียบไว้ชีวา แต่ฉันยังคงไม่นานว่า ใครคนนั้น คนที่ไปไม่วันที่ควรมี คนที่เติมช่องว่างที่มีได้ อะ ไม่ต้องไปหาสิ่งสิ่งใดๆต่อไป เป็นหนึ่งกวีว่าสุดท้าย คนที่จะพลิกโลกของฉันไปทั้งใบ เอา ฉันเชื่อว่าใครคนนั้น มี จริง
อยู่ใสฉันเชื่อว่าคนนั้นอยู่ใส อยากเจอจังเลย เพลงดีนะครับเพลงดีของศิลปินที่มีชื่อว่าเจมีไนน์นรวิชญ์ ไปฟังกันได้นะครับ เออ เอาอะไรว่ามาเนี่ย อยู่ดีๆก็กลับมา แบบกลับมามีกระแสใน ใน TikTok อะที่เขาเอาไปทำเร็วๆอะ ไอท่อนอย่ามายิ้มได้ไหม งงมากไปเล่นกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ อยากฟังเพลงอะไรจ๊ะฟังเฉยๆนะไม่ไม่ร้อง วันนี้ไม่ไม่มีเสียง อ๋อใช่ทุกคนครับคอนเสิร์ตของผมอะเอ่อวันวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งอะครับ เอ่อ Gemini Fourth Run the World Concert เนี่ย ทุกคนอยาก เห็น แขกรับเชิญเป็นใคร ถามเฉยๆนะไม่ได้บอกว่าจะมานะถามเฉยๆตอนนี้ก็มีแล้วแหละแต่ว่าแค่อยากรู้เฉยๆว่าอยากเจอใครบ้าง แล้วก็อยากฟังเพลงอะไรบ้างเผื่อจะเป็นไอเดียเอาไปใช้ใน ในคอนเสิร์ตครับอยากเห็นอะไรในคอนเสิร์ตไม่มีตังค่ะโอ้โหตัดบทเลยกู <laughs> ไม่มีตังค่ะ เออ เออโอ้โหไปต่อไม่เป็นเลย <coughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ออกให้น้องอืม แต่แค่ผมซื้อคนเดียวก็เยอะมากแล้วนะ เจมส์อวยพรวันเกิดพี่หน่อย อ้าว พี่นนท์เกิดเดือนนี้เหรอ ว้าว เกิดใกล้ๆกันเลยเออขอให้มีความสุขมากนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เอ่อ แล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะ คิดอะไรก็ขอให้สมหวังอยาก เอ่อ ชอบใครก็ขอให้ เอ่อ ได้คนนั้นเป็นแฟนนะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมชอบพี่ร้องเพลงมากเลยนะ พี่ร้องเพลงไปเรื่อยๆ ผมชอบมากเลยอะเพลง เอ่อ อะไรนะ จำนนอะพามพามคนละนนอะไรกันครับเนี่ย นั่นแหละ Happy Birthday นะครับ Oh, so many slate. My slate is so much. Hit me up in concert. No, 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 hit me up. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Drink water. Of course, man. I'll drink water. But gotta get the ฉลาก first, man. You know what I'm saying? ไม่ก็จ้างผมเป็นพรีเซนเตอร์น้ำ ผมจะกินทั้งวันเลย <laughs> แต่ผมดื่มน้ำบ่อยนะเอาดี อันนี้ไม่ได้ขายตัวเองนะ อันนี้พูดจริงๆผมเป็นคนกินน้ำเยอะแบบ กินกินตลอดอะวันไหนที่ไม่กินก็คือเจ็บคอหรือไม่ก็ เอ่อว้ายแกะไม่ออกแป๊บนึงนะอุ้ยเมื่อกี้เห็นแล้วอ่ะ เห็นเห็นหรือเปล่าอะขอโทษครับ เฮ้ยแกะยากจังเฮ้อหรืออันนี้มันแกะไม่ได้อะงั้นขอกินนอกกล้องนะ น้องลูก้าน่ารักไหมลูก้าหน้าเหมือนโฟร์ตอนเด็กๆมาก งงแบบงงงงจริงๆนะ หน้าเหมือนมาก Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Hand เอา hand hand
ใจคอยบอกตัวเองอยู่เสมอ
มีแต่
เธอฉันสุข ไปแล้ว
รู้รู้รู้แล้วนนนี่เดี๋ยวตอบแชทให้นะ มันจะน่ากลัวไปหน่อยปะ ไม่เอาไม่เอา อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า นี่ โอเค ข้าวผมมาแล้ว ขอคำถามสุดท้ายได้ไหมครับ มีอะไรอยาก รู้เกี่ยวกับผมไหม แต่ถ้าไม่อยากรู้ไม่เป็นไร พูดอะไรมาก็ได้ Jem, are you okay นะ I am okay. What do you mean? Why why would I not be okay? ขายกิฟต์ดีวาย รอเลยจ้า spoil คอนเสิร์ตอ่ะ spoil ไงดีนะ คือผมมีคิดไอเดียไว้แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะแต่ว่าคิดไอเดียไว้แล้ว เออ เออผมอะ คิดว่า ผมอยากเปลี่ยน Impact ให้กลายเป็น รควท spoil เยอะ เกินละพอ มันมีท่าเต้นอย่างเงี้ยนี่ นี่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  ยังไงนะ
เธอกับคน
ง่ายปะไม่รู้ แต่ผมอะชอบพี่ไอซ์ศรัณยูมากนะชอบมาตั้งนานแล้ว เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่เขาน่ารักมากๆอ่ะ แบบตอนเขาร้องเพลงเขายิ้มตลอด แล้วก็ entertain แบบตอนนั้นผมเป็นเด็กๆใช่ไหมแล้วผมไปดูเขาแล้วแบบโอ้ชอบมากเลยผมชอบเนี่ยพี่ไอซ์กับพี่บี้ อ๋อใช่ ถึงแม้ว่าเอ่อวันเกิดผมจะผ่านไปแล้วนะวันที่สิบสามจูนแต่ว่าเดี๋ยวจะมีจัดงานวันเกิดที่แฟนคลับน่าจะจัดกันให้อ่ะวันวันที่ยี่สิบสามครับที่เดอะมอลล์บางแค ใคร ไปได้ก็ไปกันนะครับทุกคน หรือว่าเขาจองกันไว้หมดแล้วนะ ไม่แน่ใจแต่ว่า เออ ก็มี live streaming ป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้อะไรเลยแต่ว่านั่นแหละก็เจอกันที่งานวันนั้นได้นะครับ เดี๋ยวดูสิ Grab ฉันอยู่ที่ไหนแล้ว อ้าว ถึงแล้ว น่าจะวางไว้สักที่ใดสักที่หนึ่ง อ๋อดู ไลฟ์ได้นี่ไงดูเออมาดูไลฟ์กันได้นะครับ เอ่อ international fans ใช่ไหมเอ่อ เอ่อ for uh, whoever wants to come to my birthday party. No, it's not a party, but uh my uh what do you call it, a birthday party that my fan clubs uh, have for me on the twenty-third of June. You can come to the mall Bangkok. It's in Thailand and uh, watch it in live in front of the hall. Yeah, so if you're free, please come. Yeah, it's a birthday celebration. That's the word. Sorry, I'm kind of blank right now because I have a jet lag. อีกสิบแปดฟอร์ดที่เหลือครบยังครับเจม ไม่ให้ครับ ผมควรพอแล้วนะเพราะว่าข้าวผมอยู่ข้างล่างแล้ว รีวิวจูมูหน่อยได้โอ้ยโอเคอันนี้คำถามสุดท้ายละรีวิวจูมูหน่อยตอนนี้จูมูหล่อมากแล้วก็จูมูเพิ่งไปทำหมันมา ทำหมันเรียบร้อยแล้ว จูมูจะไม่มีลูกหลานละเพราะว่า ล่าสุดผมพาจูมุผมไม่ไม่ได้พาจูมุหมายถึงผมเป็นตัวแทนของจูมุไปสู่ขอ ฮันนะซึ่งก็เป็นแมวของภูวิน ไปสู่ขอ แบบเป็น เอ่อเรียกว่าอะไรสามีภรรยากันไหมแล้วก็มีบุตรออกมา กันไหมเพราะว่าตอนนี้จูมุเริ่ม เริ่มฮีทตอนนั้นนะนะ แล้วก็เริ่มอยากอยากมีลูกแล้ว เออแล้วก็ภูวินตอนนั้นแมวภูวินยังเด็กอยู่ไงแล้วก็ภูวินห่วงลูกตัวเองมากเป็นลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ เลยไม่ได้มาครอบจูมูก็เลยไม่ได้ภรรยามาครอบครองตอนนี้ก็เลยต้องครองโสดไปตลอดชีวิตโดยการทำหมันน่าสงสารนะครับจูมูแต่ว่าตอนนี้จูมูจูมูอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ว่าถ้าหลอดถ้าหลอดจูมูของทุกคนกำลังอยู่กินอยู่อย่างสบายเลยเอ่อกินเนโกะอยู่ครับอยู่ที่บ้าน ใช่ก็หล่อมากๆคนสวยมากๆตาแป๋วมากๆตาใสสุดๆเพราะว่าเนโกะนะครับทุกคน แกพูด จริงปะ จริงๆผมไป ขอมาจริงๆผมถามภูวินได้เลย ผมโทรไปถามเขาจริงๆว่าเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน จูมู อะตอนเนี้ยมันเริ่ม อยากมีลูกแล้วป่ะ ฮานะ พร้อมป่ะ ฮานะพร้อมมีสามีป่ะ แต่สรุป พ่อห่วงไม่ได้ โอเค gotta go now มันม่วง มันม่วงหยุดคิดไปเลยข้ามสายพันธุ์อย่า <laughs> ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีครับ Love you bye เอ้ยเสียงผมอะตอนพูดภาษาไทยกับตอนพูดภาษาอังกฤษอะมันต่างกันนะ นี่กับคนไทยพูดไปเรื่อยเลยบอกว่าจะปิดตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่ปิดสักทีเออนั่นแหละ แต่เสียงผมตอนพูดไทยกับพูดอังกฤษอะเหมือนตอนที่ผมพูดอังกฤษอะผมพูดต่ำกว่า แต่อันนี้มันเป็นไปด้วยตัวเองนะมันมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทำเพื่อเท่หรืออะไรนะแบบ